ກາບສະບາຍດີ ກາບສະຫວັດດີພີ່ໆ FC ເດີ. ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວເກດແກ້ວສາວລາວເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ສາວເກດແກ້ວກໍມີເລື່ອງລາວດີໆ ຢາກມາຝາກມາຕ້ອນພີ່ FC ໄດ້ຟັງໄດ້ຮັບຊົມນຳກັນນັ້ນເອງທຸກຄົນ. ເຊິ່ງສາວເກດແກ້ວເລື່ອນໄປເຫັນຄລິບໜຶ່ງເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນຈະຂຽນວ່າ ລົດຕັກດິນໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນໂລກ ที่ไม่เคยมีมาก่อน ใหญ่มากๆ ປະມານນີ້ທຸກຄົນ. ຄລິບນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາກໍເລື່ອນໄປເຫັນ ແຕ່ສາວເກດແກ້ວບໍ່ທັນເບິ່ງວ່າມັນຈະໃຫຍ່ຂະໜາດໄຫນເນາະ ທີ່ວ່າລົດຕັກດິນທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນໂລກ ທີ່ຍັງບໍ່ມີໃຜເຄີຍເຫັນຊັ້ນຊະເນາະ. ເຊິ່ງຄລິບນີ້ເຮົາກໍຈະໄປຣີແອັກຊັນນັ້ນເອງທຸກຄົນ. ຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດຈາກເຈົ້າຂອງຄລິບເດີ ແລະກໍເຈົ້າຂອງຕົ້ນສະບັບເນາະ. ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຈະໄປຣີແອັກຊັນນັ້ນເອງທຸກຄົນ. ຖ້າຫາກວ່າສາວເກດແກ້ວເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ທຸກຄົນເດີ. ເພື່ອບໍ່ເປັນການເສຍເວລາເນາະ ເຮົາໄປຮັບຊົມຄລິບນີ້ວ່າລົດໂຕນີ້ມັນຈະໃຫຍ່ສຸດສ່ຳໃດທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາໄປຮັບຊົມພ້ອມໆກັນເລີຍ.
รถแต่ละคันนั้นจะใหญ่ขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน คาเตอร์พิลลาร์ D11 นี่คือรถดันดินยักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่องานที่หนักหน่วงที่สุด ด้วยความสามารถของใบมีดที่รองรับวัสดุได้มากถึง 75 ลูกบาศก์เมตร และน้ำหนักปฏิบัติการ 113.7 เมตริกตัน เจ้ารถคันนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 12 สูบ ทำให้มันมีพลังมหาศาลถึง 957 แรงม้า และก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ล้ำสมัย เช่นระบบควบคุมใบมีดอัตโนมัติ ในด้านของขนาดนั้น เจ้าคาเตอร์พิลลาร์ D11 นี้ก็ไม่ธรรมดาเลย มันมีความยาวที่ประมาณ 10 เมตร และก็มีความสูงถึง 4.7 เมตร หรือเทียบเท่ากับตึกสองชั้นเลย ห้องโดยสารถูกออกแบบมาให้ลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ พร้อมด้วยการควบคุมที่ใช้งานง่าย มีพวงมาลัยไฟฟ้าช่วยให้ผู้ขับนั้นควบคุมได้อย่างแม่นยำ อย่างไรก็ตาม ความยิ่งใหญ่ของคาเตอร์พิลลาร์ D11 นั้น มันก็มาพร้อมกับราคาที่สูงลิ่ว โดยมันมีราคาเริ่มต้นที่มากกว่า 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 35 ล้านบาทเลยทีเดียว ลีเบอร์ PR 776 นี่คือรถตักดินแบบไฮดรอลิกที่ใหญ่ที่สุดจากค่ายลีเบอร์ รถคันนี้เป็นตัวแทนของการผสมผสานระหว่างพลังงานและก็เทคโนโลยีขั้นสูง ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในเหมืองแร่ และก็โครงการขนาดใหญ่ ลีเบอร์ PR 776 นั้นขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์กำลัง 768 แรงม้า และน้ำหนักรวมกว่า 73 ตัน มันสามารถดันวัสดุได้มากถึง 22 ลูกบาศก์เมตรในครั้งเดียว ทำให้มันนั้นเหมาะสำหรับงานตักดินและก็ปรับพื้นที่ที่ต้องการความแม่นยำและก็กำลังสูง สิ่งที่ทำให้ PR 776 โดดเด่นนั้นก็คือ ระบบควบคุมไฮดรอลิกที่ทันสมัย พร้อมด้วยระบบ Liebherr Eco Mode ที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงโดยที่ไม่ลดประสิทธิภาพในการทำงานนั่นเอง จอห์นเดียร์ 1050K จอห์นเดียร์ 1050K นั้นถือเป็นหนึ่งในรถตักดินที่น่าสนใจจากแบรนด์จอห์นเดียร์ ซึ่งแบรนด์นี้นั้นเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ผลิตอุปกรณ์การเกษตรเป็นหลัก แต่ใครจะคิดล่ะครับว่าพวกเขาจะลงมาลุยในตลาดรถตักดินด้วย ซึ่งมันก็ไม่แปลกอะไร เพราะเมื่อคุณนั้นเก่งในสิ่งสิ่งหนึ่ง ก็ควรจะนำความเชี่ยวชาญนั้นไปใช้ในอุตสาหกรรมดู โดยจอห์นเดียร์ 1050K นั้นถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานตักดินที่มีประสิทธิภาพ พร้อมกับการจัดการเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยม ลดการสิ้นเปลืองที่มักจะเป็นปัญหาหลักในเครื่องจักรประเภทนี้ นอกจากนี้แล้วการดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยาก เพราะคุณสามารถเปิดแผงด้านข้างหรือด้านหน้า เพื่อเข้าถึงชิ้นส่วนสำคัญได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งมันยังมีฟีเจอร์ที่ช่วยให้ผู้ขับนั้นสามารถปรับตั้งค่ารถตักดินได้ตามสไตล์การทำงาน จอห์นเดียร์นั้นได้พิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเกษตรหรือว่ารถตักดิน พวกเขาก็สามารถสร้างเครื่องจักรที่ทรงพลังและก็ใช้งานง่ายได้เช่นกัน โคมัตสุ D155 AX8 นี่คือรถตักดินที่ทรงพลังและก็หลากหลาย ถูกออกแบบมาเพื่องานขนย้ายดิน และก็ก่อสร้างในสภาวะที่หนักหน่วงที่สุด รถคันนี้มาพร้อมกับโครงสร้างที่แข็งแกร่ง และก็เทคโนโลยีขั้นสูง ทำให้มันสามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบาก ห้องโดยสารของโคมัตสุ D155 AX8 นั้นถูกออกแบบให้กว้างขวางตามหลักสรีรศาสตร์ เพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกสบาย แม้ต้องทำงานอย่างต่อเนื่องยาวนาน นอกจากนี้ก็ยังมาพร้อมกับระบบควบคุมอัจฉริยะ และก็เครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้มั่นใจได้ในเรื่องของประสิทธิภาพและก็การประหยัดเชื้อเพลิง จุดเด่นที่สำคัญของมันเลยก็คือ โครงสร้างช่วงล่างที่ทนทาน และก็ใบมีดที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ ช่วยให้มันนั้นสามารถจัดการกับงานหนักได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการตักดิน ปรับพื้น หรือแม้แต่การฉีกพื้นดินที่แข็งแรง เพื่อที่จะเตรียมพื้นที่สำหรับงานอื่นๆ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจนั้นก็คือ กล้องมองหลังที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นรอบๆตัวรถได้อย่างชัดเจน เพิ่มความปลอดภัย และประสิทธิภาพในการทำงานในพื้นที่ที่วุ่นวายนั่นเอง ชานตุย SD90C5 นี่คือรถตักดินขนาดใหญ่จากผู้ผลิตเครื่องจักรหนักในประเทศจีน รถคันนี้มาพร้อมกับน้ำหนักปฏิบัติการถึง 106 เมตริกตัน ซึ่งมากกว่าน้ำหนักของประติมากรรมคลาวเกตอันโด่งดังในชิคาโกถึง 6 ตันเลย ชานตุย SD90C5 นั้นใช้เครื่องยนต์ดีเซล 12 สูบ ทำให้มีกำลังสูงสุดถึง 950 แรงม้า ขนาดของมันก็ไม่ธรรมดา ด้วยความยาวประมาณ 11.5 เมตร หรือประมาณ 2 เท่าของรถกระบะ แล้วก็มีความสูงถึง 4.6 เมตร เทียบเท่ากับความสูงของยีราฟโตเต็มวัยเลย รถคันนี้มาพร้อมกับถังน้ำมันที่จุได้ถึง 1,640 ลิตร สำหรับห้องโดยสารของ SD90 045 ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางสะดวกสบาย และก็มีมุมมองที่ชัดเจน ทั้งยังมีระบบปิดผนึกที่ช่วยลดเสียงรบกวนได้ ช่วยให้ผู้ขับขี่นั้นสามารถทำงานได้อย่างมีสมาธินั่นเอง โคมัตสุ D475A นี่คือโคมัตสุ D475A รถตักดินสำหรับงานเหมือง ด้วยน้ำหนักปฏิบัติการที่ 116 เมตริกตัน และพลังจากเครื่องยนต์ดีเซล 12 สูบ ที่ทำให้กำลังสูงสุดถึง 968 แรงม้า รถคันนี้มีพลังเพียงพอที่จะดันวัสดุได้มากถึง 45 ลูกบาศก์เมตรในครั้งเดียว โคมัตสุ D475A นั้นมีขนาดใหญ่มาก ด้วยความยาวประมาณ 11.8 เมตร ซึ่งเท่ากับความยาวของรถโรงเรียนเลย และก็มีความสูงที่ 4.8 เมตร เท่ากับตึก 2 ชั้น ส่วนถังน้ำมันของมันนั้นก็ใหญ่ไม่แพ้กัน โดยมันจุได้ถึง 1,920 ลิตร หากเติมน้ำมันเต็มถังในสหรัฐอเมริกานั้น อาจจะต้องใช้เงินประมาณ 2,300 ดอลลาร์ หรือราวๆ 80,500 บาทเลยทีเดียว โคมัตสุ D575A Super Dozer นี่คือหนึ่งในรถตักดินที่ใหญ่ที่สุด และก็ทรงพลังที่สุดในโลกที่ยังคงถูกใช้งานอยู่ในปัจจุบัน แม้ว่าโคมัตสุนั้นจะหยุดผลิตรถรุ่นนี้ไปแล้ว แต่รถยักษ์เหล่านี้ก็ยังคงแสดงศักยภาพในหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยเจ้ารถคันนี้มีความยาวถึง 11.72 เมตร ความกว้างประมาณ 7.39 เมตร และมีความสูงที่ 4.88 เมตร ซึ่งใหญ่พอๆกับตึก 3 ชั้น และก็มีน้ำหนักปฏิบัติการถึง 153 ตัน ทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องจักรที่หนักที่สุดในโลก มีบริษัทเหมืองแร่ในออสเตรเลียนั้นได้ซื้อรถรุ่นนี้ถึง 5 คัน มาใช้งานสำหรับการขุดเจาะในพื้นที่ที่ไม่สามารถใช้การระเบิดได้ เนื่องจากอยู่ใกล้กับพื้นที่อยู่อาศัย โดยบางครั้งก็ยังมีการควบคุมผ่านระบบรีโมทคอนโทรลเพื่อความปลอดภัยอีกด้วย โคมัตสุ D575A นั้นสามารถเคลื่อนย้ายวัสดุได้มากถึง 69 ลูกบาศก์เมตรต่อครั้ง และก็ยังสามารถขุดได้ลึกถึง 2 เมตรด้วยริปเปอร์แบบซิงเกิลชาร์ก ขุมพลังของรถคันนี้มาจากเครื่องยนต์ดีเซลโคมัตสุ 12 สูบ ที่มีกำลังสูงถึง 1,150 แรงม้าเลย เลอทัวโน L2350 ถ้าพูดถึงรถตักดินที่ใหญ่ที่สุดในโลก รถคันนี้ก็คือผู้ครองสถิติโลกจาก Guinness World Record ในฐานะเครื่องจักรขุดดินที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเมื่อคุณเห็นภาพหรือวิดีโอของมันขณะกำลังทำงาน คุณก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าทำไมมันถึงได้ชื่อว่าเป็นเครื่องจักรที่ใหญ่ขนาดนั้น รถคันนี้มีขนาดมหึมาที่ยากจะจินตนาการได้ โดยมันมีความยาวถึง 14.3 เมตร ความกว้างประมาณ 7.5 เมตร และสูงถึง 6 เมตรเลย รถคันนี้มีน้ำหนักถึง 260 ตัน ซึ่งหนักกว่ารถยนต์ทั่วไปหลายร้อยคัน ถังดินของมันนั้นใหญ่มากจนสามารถบรรจุคนได้หลายสิบคน และล้อของมันก็ยังใหญ่กว่าถังดินซะอีก ถ้าถามว่ามันใหญ่ขนาดไหน เจ้ารถคันนี้มันใหญ่ขนาดที่ว่าสามารถยกดินได้ถึง 80 ตันในครั้งเดียว หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมีเครื่องจักรที่ใหญ่ขนาดนี้ โดยในงานก่อสร้างและเหมืองแร่นั้นต้องทำงานให้เร็ว ถ้ามีเครื่องจักรที่สามารถขยับดินได้เยอะในเวลาอันรวดเร็ว หรือโหลดวัสดุลงรถบรรทุกได้เร็วกว่านี้ ก็จะช่วยประหยัดเวลา เงิน และก็พลังงานได้มากนั่นเอง โคมัสุ PC 8000 นี่คือรถตักดินที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างแท้จริง รถคันนี้ถือเป็นเครื่องจักรที่มีขนาดและก็พลังมหาศาลที่สุดในสายงานเหมืองแร่ ด้วยน้ำหนักรวมถึง 710 ตัน ซึ่งหนักเทียบเท่ากับช้างแอฟริกา 118 ตัว หรือเทียบได้กับรถเก๋ง 473 คันเลยทีเดียว ความใหญ่โตของมันนั้นไม่เพียงแค่ในเรื่องของน้ำหนัก แต่ยังมีขนาดที่ยากจะจินตนาการได้ เพราะมันมีความสูงถึง 15 เมตร หรือเทียบเท่ากับความสูงของตึก 5 ชั้นเลย โดยสิ่งที่ทำให้โคมัสุ PC 8000 นั้นเป็นที่น่าทึ่งมาก นั่นก็คือถังตักขนาดยักษ์ที่สามารถบรรจุได้ถึง 42 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับการตักดินได้ในปริมาณที่เท่ากับรถบรรทุก 10 ล้อ 2 คันรวมกัน มันสามารถขุดดินและวัสดุต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพในพื้นที่เหมืองขนาดใหญ่ ที่ต้องการเครื่องจักรที่มีพลังมหาศาล เพื่อตอบโจทย์ในการทำงานที่หนักและก็ต่อเนื่อง นอกจากนี้มันก็ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลคู่ที่ให้กำลังสูงถึง 4,020 แรงม้า ซึ่งเพียงพอที่จะทำให้มันนั้นทำงานได้อย่างราบรื่น แม้ในสภาพการทำงานที่ยากลำบากที่สุด และหากเปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้า มันก็ยังคงมีพลังงานที่ไม่แพ้กัน เรียกได้ว่าโคมัสุ PC 8000 นั้นถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับงานหนักในเหมืองแร่ได้อย่างไม่มีปัญหา มันคือเครื่องจักรที่สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูงสุดในทุกสถานการณ์เลย
ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນໄດ້ຮັບຊົມກັນແລ້ວເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດບ້າງເນາະ? ຖືວ່າ ຄືແບບ ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນ ລົດທີ່ວ່າເຮົາຈະໄປເບິ່ງນຳກັນ ຄືວ່າໃຫຍ່ແຮງແລ້ວເນາະ ໃຫຍ່ສຸດອະລັງການໃນຊີວິດຂອງສາວເກດແກ້ວທີ່ໄດ້ເຫັນລົດທີ່ຄັນທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດເລີຍເນາະ. ກໍຄືລົດແຕ່ລະຄັນກໍມີມູນລະຄ່າແຕກຕ່າງກັນນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ບາງຄັນກໍແຕກຕ່າງກັນແພງມາກເນາະ ແພງອີ່ຫຼີເນາະ ແລ້ວກໍບາງຄັນກໍທຳມະດາເນາະ. ແຕ່ຈຸດທີ່ໜັກແໜ້ນກໍຄືແບບວ່າມີຄວາມທົນທານ ແລະ ແຂງແກ່ງທີ່ສຸດ ທີ່ວ່າເພິ່ນແບບເອົາອາໄຫຼ່ທີ່ວ່າແຂງແຮງ ແລ້ວກໍສາມາດທີ່ວ່າຈະເຮັດ ນັ້ນເຮັດນີ້ໄດ້ເນາະ ເຮັດແບບເປັນລົດໂຄງການທີ່ວ່າເພິ່ນໄປເຮັດທາງອະໄລປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄືແບບເປັນລົດທີ່ວ່າແຂງແກ່ງແຮງ ທົນທານກັບທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ເປັນຈັ່ງໃດທຸກຄົນໄດ້ຮັບຊົມກັນແລ້ວ ກໍຄືແບບໄດ້ເບິ່ງແລ້ວກໍຄື ອູ້ ດີໃຈສຸດໆເລີຍເນາະ ສຳລັບສາວເກດແກ້ວເນາະ. ເຊິ່ງເຮົາກໍມື້ນີ້ກໍຈະໄດ້ຂໍລາໄປກ່ອນແລ້ວໄດ໋ທຸກຄົນ ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ. ຝາກເປັນກຳລັງໃຈ ແລະ ຝາກກົດໄລ ກົດຕິ່ງໆໆ ເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບດີໆໃນຕໍ່ໄປໃຫ້ສາວເກດແກ້ວແດ່ເດີ. ສຳລັບມື້ນີ້ເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ເພື່ອຄລິບໜ້າເຮົາກໍຈະໄດ້ມາຝາກມາຕ້ອນຄລິບກັບພີ່ FC ຄືເກົ່າເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ຂໍລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ. ສຳລັບຄົນໃດທີ່ຢາກໃຫ້ສາວເກດແກ້ວເຮັດຄລິບຫຍັງກໍບອກໃຕ້ຄອມເມັນເດີ.